สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ เราจะพามาชม Yamaha Yl2 นะครับ คันที่ทางที่พี่นะครับ เขาเอามาให้เราบิ้วให้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันดูนะครับ ยังจำคันเดิมได้อยู่ไหมครับ
สภาพรถนี่ดูไม่ได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามีสนิมทั้งคันเลย รถไม่สามารถวิ่งได้นะครับ
คันนี้นะครับก็ได้ทำการบิ้วทั้งคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของล้อนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เรือนไมล์อะไรต่างๆ นี่จัดว่าได้ทำใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวมาชมทีละส่วนกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากข้างหน้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อนะครับ ซี่ลวดขอบ อันนี้เราทำการเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ
ข้างหน้านะครับ เราก็จะใช้เป็นล้อเหล็กเหมือนเดิมนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็ลงตัวกับตัวรถนะครับ
นะครับ ดุมตัวนี้เราก็ใช้ของเดิมนะครับ มาทำสีเอานะครับทำสีใหม่หมดนะครับ
ตัวผ้าเบรกนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ
ประมาณนี้เราให้มาดูนะครับ
สำหรับตัวขอบนะครับ ก็จะใช้เป็นเบอร์ 1.4 คูณ 18 นะครับ แล้วยางก็จะใช้เป็น 2.5 คูณ 18 เหมือนกันนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ เราจะใช้เป็นล้อขอบ 1.6 คูณ 18 นะครับ แล้วก็ยางก็จะเป็น 2.75 ไซส์ 18 เหมือนกันนะครับ
สีนี้เราทำใหม่ทั้งคันนะครับ มาดูในด้านส่วนด้านบนนะครับ ก็ ตัวโคมนะครับ โคมไฟตัวนี้เราก็ทำสีใหม่ทั้งหมดนะครับ ในส่วนที่เป็นพวกขอบโครเมียมนะครับ ก็เราได้คุยกับทางลูกค้าแล้วก็ให้จัดทำสีเทาได้นะครับส่วนเลนเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ของเดิมก็จะแตกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นสนิม อันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ มาถึงเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ตัวนี้ของเดิมใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เราทำการ
ซ่อมนะครับ แล้วก็ทำการกอไมล์นะครับ ให้เป็นศูนย์นะครับ เพื่อที่จะในด้าน service จะได้เริ่มต้นใหม่นะครับ แล้วก็เข็มไมล์ต่างๆนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ขึ้นปกติเบรกต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะครับ
มาถึงในส่วนของแฮนด์นะครับ แฮนด์ตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ สวิตช์นะครับ สวิตช์ควบคุมนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟต่ำไฟสูงนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ใช้ได้หมดทุกระบบนะครับ ตอนนี้ ระบบโช้คอะไรต่างๆนะครับ ใช้ได้ กระจกนะครับ ตรงรุ่นเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ครับ เบ้ากุญแจนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ก็ ของแท้ยามาฮ่าเหมือนกันนะครับ โทษที นะครับ ก็จะเป็น2แก๊กนะครับ ตัวนี้จะเป็น2แก๊ก มันก็จะมีทั้งหมด3ดอกนะครับ ก็จะแยกกัน ก็จะมีดอกของทางคอ นะครับเป็นสวิตช์2แก๊กนะครับ แก๊กหนึ่งก็คือเปิดนะครับ จะเห็นได้ว่า ไฟติดนะครับเกียร์ N นะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเปิดไฟหน้านะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับ เนี่ยไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เปิดเลี้ยวซ้ายนะครับ ติดนะครับ ประมาณนี้ เลี้ยวขวานะครับ ติดนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ระบบเบรกนะครับ อันนี้เราก็ เป็นขาใหม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ติดหมดนะครับ ไฟหรี่นะครับ ก็ติด แต่ไฟหรี่นี่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็เวลาสตาร์ทก็เปิด on นะครับ สตาร์ทได้เลยนะครับ เปิดไฟหน้านะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ นะครับ อันนี้คือ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส เปิด ปิด เปิด นะครับ แล้วก็ไฟหรี่นะครับ โอเคนะครับ ก็ติดทั้งหมดนะครับ ทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น เรือนไฟเรือนไมล์เหมือนกันนะครับ เรือนไมล์ก็ มีไฟเรือนไมล์ปกตินะครับติดหมดเลย นะครับ คราวนี้กุญแจอีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาถังนะครับ ก็ ทั้งระบบนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ฝาถังก็ เราก็ทำการเดี๋ยวนะ ผมถ่ายมือเดียวครับ ก็จะไม่ค่อยถนัด ก็จะเป็นอีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกฝาถัง ก็ สามารถใช้งานได้นะครับ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ข้างในไม่เป็นสนิมนะครับ ใช้ได้ ก็เวลาปิดก็เหมือนเดิมครับปิด แล้วก็ล็อกนะครับถ้าเราไม่ล็อกมันไม่ยอมให้เอากุญแจออกนะครับเนี่ยดึงไม่ออกนะครับ พอล็อกก็ถึงจะออกได้นะครับ เราก็อันนี้มาเลื่อนมาทางนี้นะครับ ให้มันล็อกเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่มีใครมาลัก ขโมยดูดน้ำมันเราได้นะครับเรามีกุญแจล็อกหมด นะครับส่วนอีกหนึ่งดอกนะครับก็จะเป็นในด้านของล็อกคอนะครับ ล็อกคอก็อีกดอกหนึ่งนะครับเราก็ ทำการล็อกได้เลยครับตรงนี้ นะครับวิธีการล็อกมันก็เราก็ต้องให้รูมันตรงใช่ไหมครับขยับให้รูมันตรง นะครับอันนี้ถ่ายมือเดียวนะครับก็จะยากหน่อย นะครับ เนี่ย นะครับ นี่ครับเดี๋ยวนะอ๋อผมใส่ดอกผิดนะครับก็จะเป็นดอกนี้นะครับ นี่ครับก็จะให้ตรงกับรูตัวนี้ นะครับมันก็จะสามารถล็อกได้นะครับ เนี่ยเราก็ปลดล็อกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ทุกอย่างนะครับอะไรที่ว่ารั่วหรือ ผุนะครับเราทำการปะหมดนะครับตัวนี้ ก็ ถังออโต้ลูปนะครับใช้ได้ 100% เลยนะครับ ทุกอย่างสวิตช์ไฟต่างๆเปลี่ยนใหม่ arm ตรง arm นี่ทำสีใหม่นะครับทำสีใหม่แล้วก็ arm ของตัวนี้ก็มีการ ฉีกด้วยนะครับเราก็ทำการ จัดทรงนะครับ เชื่อมใหม่ทั้งหมดนะครับโช้คนะครับโช้คใช้ได้นะครับก็ทำสีเอานะครับทำสีปัดเงานะครับทำสีปัดเงา ดุมก็เป็นดุมเดิมนะครับดุมเดิมแท้ของมันนะครับก็เราก็มาทำสีใหม่นะครับขึ้นซี่ลวดใหม่ นะครับโคมไฟนะครับเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ นะครับ บังโคลนหลังเราก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับที่ครอบฝาครอบไฟท้ายก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนข้างหลังนี้ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับเพราะว่าของเดิมมาเนี่ยแตกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะมีบางโซ่ของเดิมไม่มีมานะครับเราก็ ลูกค้าบอกอยากได้นะครับก็ทำด้วยนะครับก็ไปหามาให้นะครับ ก็ทำสีนะครับ ก็สเตอร์ต่างๆเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ก็อันนี้ก็จะไล่เป็นสเตอร์ใช้งานนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น14ข้างหลัง36นะครับ ขาตั้งคู่นะครับใช้งานได้ปกตินะครับพวกนี้ ไม่มีโยกนะครับเดี๋ยวเราทำให้ดู นะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวผมลองตั้งให้ดูนะครับว่าเป็นไง นะครับก็ตั้งง่ายๆนะครับ จะเห็นได้ว่าโยกรถนี่รถไม่โยกเลยแต่ของเดิมมานี่คือบูชนี่ ค่อนข้างหลวมไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาดูต่อนะครับ คราวนี้มาดูฝากระเป๋า คันนี้จะบอกได้ว่า เราเก็บระบบไฟใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ย มันมาแต่ซากจริงๆนะครับมันไม่มีอะไรมาให้เราเลยนะครับรถพี่เขามีเครื่องมาให้เรานะครับ เครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องของเบลนะครับเบลธรรมดาไม่ใช่ Belle R นะครับเราทำการเพื่อที่จะให้เหมาะกับรถเนี่ยมันต้องมีคลัตช์มือด้วยนะครับเราก็เลย ต้องไปหาฝาที่เป็น Belle R มานะครับ แล้วก็เราทำการแปลงนะครับเชื่อมนะครับเชื่อมข้างในนะครับเชื่อมก้อน แล้วเราก็ทำการ จัดใหม่ทั้งหมดนะครับทำสีฝาทั้งหมดนะครับตอนนี้คลัตช์มือระบบใช้ได้เป็นคลัตช์ 100% นะครับจะไม่ใช่คลัตช์ จะไม่มีคลัตช์ออโต้แล้วนะครับใช้งานได้ 100% นะครับตัวนี้ ก็เครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ของเบลนะครับคาบูก็คาบูเดิมนะครับคาบูเดิมเบล อันนี้เราก็ทำการ ไล่ตั้งแต่ระบบน้ำมันใช่ไหมก็จะมีพวกก๊อกน้ำมันนี่เปลี่ยนใหม่นะครับไล่สาย นะครับระบบกรองเบนซินนะครับเปลี่ยน สายพวกนี้เราก็จะใช้สายที่ตรงรุ่นกับน้ำมันที่เราใช้เนาะเอาให้มันดีหน่อยนะครับก็ ที่ทนพวกแก๊สโซฮอล์ได้นะครับ ก็คาบูเราก็ใส่เป็นกรองเปลือยให้นะครับ กรองเปลือยแบบมีกันน้ำด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้กัน 100% เนาะพวกนี้มันก็จะสามารถเข้าได้ตามร่องพวกนี้เนาะแต่ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยมันก็ ช่วยได้ครับดีกว่าที่เราไม่มีตัวครอบนะครับตัวนี้แต่ผมว่าแบบนี้เหมาะดีนะครับทำเป็นสีเทานะครับให้รถตัดกัน ส่วนกรองนะครับกรองอากาศเดิมเนี่ย ใส่สวยๆนะครับ มันก็ใช้ไม่ได้หรอกนะครับเราก็ทำการ ทำแบบนี้เลยนะครับตรงไหนติดนะครับเราก็ทำการปาดซะนะครับก็จะเห็นสภาพอย่างนี้นะครับระบบโช้คเนี่ยโช้คเราใช้ได้หมดนะครับ โช้คเราก็พยายามต่อนะครับ ต่อตัวนี้ใช้งานได้หมดนะครับ โช้คใช้ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ auto lube นะครับปั๊ม auto lube ก็ซ่อมด้วยนะครับของเดิมมาก็รั่วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าสาย auto lube เนี่ยติดนะครับแล้วก็ เจาะเลยครับเจาะข้ามมานี่นะครับ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ระบบเครื่องยนต์เนี่ยเราแทบไม่ได้แตะนะครับเพราะว่า เราก็คุยกับทางลูกค้าแล้วเนาะนะครับเราจะไม่ยุ่งกับภายในเครื่องยนต์เนาะเพราะเครื่องยนต์เนี่ยลูกค้าเป็นคนหามานะครับ เขาหามานะครับก็เลยเราก็เลยวางตามที่ลูกค้าอยากได้นะครับ หูเครื่องอะไรเราก็ทำการ สร้างขึ้นมานะครับ ให้เข้ากับจัดทรง นะครับจัดทรงใหม่เพื่อที่จะวางเครื่องเบลตัวนี้ได้นะครับ เนี่ย ก็ออกมาค่อนข้างสวยดีนะครับส่วนคอท่อต่างๆนะครับเราก็ใช้คอท่อเบลนะครับ คอท่อของเบลนะครับแล้วก็ขึ้น เข้าหากับคอท่อ Yl2 เนาะ นะครับก็ออกมาก็ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นที่น่าพอใจแหละนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะระบบเครื่องยนต์คราวนี้ระบบชุดไฟก็อย่างที่ว่านะครับตัวนี้เราก็เดินใหม่เส้นต่อเส้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นวงจร จุดระเบิดนะครับวงจรจุดระเบิด เราก็ ไม่มีอะไรยากนะครับ พวกกล่อง CDI กล่องต่างๆนะครับก็ จะอยู่ข้างในนี้นะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับว่า สภาพจะเป็นไงบ้างนะครับ วิธีการเปิดของมันก็อยู่ทางด้านนี้เนาะ นะครับเปิดออกมานี่นะครับประมาณนี้ ผมก็พยายามทำให้ สุดฝีมือนะครับ ข้างในเราทำการจัดนะครับกล่อง CDI อยู่ด้านในนะครับแล้วก็ตัวชาร์จไฟเนาะอยู่ตรงนี้ แล้วก็แฟลชนะครับไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้นะครับให้ service ง่ายๆเนาะ นะครับแล้วแบตเตอรี่นี่ครับ สามารถซ่อนไว้ในนี้ได้เลยเห็นไหม ผมซ่อนไว้ในนี้เลยนะครับ นะครับแล้วก็ฟิวส์นะครับฟิวส์ของตัวเครื่อง ที่เอาไฟออกไปใช้นะครับก็คือควบคุมจากฟิวส์ตัวนี้นะครับแล้วก็ออกไปใช้ เห็นไหมครับ ก็โอเคนะครับมันก็ค่อนข้างลงตัว
ส่วนสายไฟที่เราใช้ในการเดินนะครับเราใช้สายไฟเส้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้สายไฟของตัวเบลนะครับเราใช้สายไฟการเดินใหม่นะครับต่อเส้นต่อเส้นนะครับจากไดอะแกรมของเครื่องยนต์นะครับ
ระบบไฟจุดระเบิดนะครับของคันนี้ก็ ของเดิมเนี่ยนะครับมันก็มีตัวนี้มาใช่ไหมพวกนี้เราก็ต่อ เข้าระบบทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรื่องวงจรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับว่า ระบบจุดระเบิด ที่จะ ใช้เครื่อง Belle r มาวางกับระบบ รถมอเตอร์ไซค์ที่เป็น Yl2 เนี่ยนะครับ จะ ใช้วงจรแบบไหนบ้างนะครับก็เริ่มตั้งแต่พวกจุดระเบิดเนาะแล้วก็ ไฟ ระบบไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรก ไฟหน้าต่างๆเนี่ยเราก็จะทำ คลิปไว้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับให้พี่ๆน้องๆดูนะครับว่า วงจรเป็นไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับวันนี้เรามารีวิวให้ดูนะครับว่า รถ ที่เข้ามาให้เราทำเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงตอนนี้ก็คือเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการปิดฝานะครับ ปิดฝาก็ไม่มีอะไรครับมันก็ตาม การออกแบบของทาง Yamaha Yl2 นะครับเขาก็จะมีเขี้ยวตรงนี้นะครับแล้วก็ปิด โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเครื่องยนต์กันนะครับว่าเป็นไงมั่ง ก็กุญแจนะครับ เปิดนะครับก็สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ใช้ได้เลย เดี๋ยวเรามาชม ระบบเครื่องยนต์นะครับคลัตช์มือ ตัวนี้นะครับที่ทำขึ้นมาว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองขี่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวอ้อมดูนะครับ ก็เห็นได้ว่าเนี่ยคลัตช์มือใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำการ นะครับเนี่ย ปล่อยปกตินะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเราใส่เกียร์โดยที่เราไม่ได้กำคลัตช์ก็ดับเหมือนกัน เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ กระตุกเลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองออกตัวให้ดูนะครับว่า คลัตช์ใช้ได้ไหม ใช้งานได้ปกตินะครับ มาดูกันครับเนี่ย โอเคเลยนะครับชุดคลัตช์ต่างๆนะครับเราทำการเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ มาให้พี่ๆน้องๆดูนะครับว่า รถ Yl2 นะครับวางเครื่อง Belle r นะครับ ออกมาแล้วก็ สวยดีนะครับสวยดี เดี๋ยวต่อไปคันนี้ก็จะจากเราไปแล้วนะครับเพราะว่าเราก็จะ ไปส่ง กับทางลูกค้านะครับเขารอมานานแล้วนะครับ นี่ รอๆเลยนะครับสวยเลย ตอนนี้ก็ผมก็ test ทุกอย่างและระบบนะครับ ไฟต่างๆ ตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ